กราบหลวงปู่โต ลูกเดินโซ มาวันระฆัง มาขอให้ลูกโด่งดังสุขสมหวังกับเขา สักที ลูกมันคนจนแม่หน้ามนไม่ทนหลีกหนี คบกันมาโดนหลายปี แต่วันนี้ไม่มีความหมาย กราบหลวงปู่โต ท่องนะโมไม่มีเสื่อมคลาย กราบขอชินบัญชรคุ้มกายให้ลูกได้สมปรารถนา หากบุญยังมีในชาตินี้ขอดีเถิดนา โด่งดังกับเขาสักคราให้สมชื่อว่าศิษย์หลวง ปู่โต สม เด่นพุทธจารย์โตพรหมมารังสี นามนี้ลือเรื่องเรื่องลือละบือลือไกล วัตถุมงคลที่ปู่เป็นคนสร้างไว้ เป็นมรดกไทยหนึ่งในเบญจภาคี กราบหลวงปู่โต ท่องนะโมคาถาสุดท้ายหากแม้นไม่เป็นดังไม้ ก็ไม่เป็นไร ไม่พินดอกนา ลูกยังมั่นคง ซื่อตรงเคารพบูชา ลูกไม่อาจดังถึงฟ้าแต่ลูกศรัทธา ในหลวงปู่โต กราบหลวงปู่โต ท่องนะโมไม่มีเสื่อมคลายกราบขอชินบัญชรคุ้มกายให้ลูกได้สมปรารถนา หากบุญยังมีในชาตินี้ขอดีเถิดนา โด่งดังกับเขาสักคราให้สมชื่อว่าศิษย์หลวงปู่โต สมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสี นามนี้ลือเรื่องเรื่องลือละบือลือไกล วัตถุมงคลที่ปู่เป็นคนสร้างไว้ เป็นมรดกไทยหนึ่งในเบญจภาคี กราบหลวงปู่โต ท่องนะโมคาถาสุดท้ายหากแม้นไม่เป็นดังไม้ ก็ไม่เป็นไร ไม่พินดอกนา ลูกยังมั่นคง ซื่อตรงเคารพบูชา ลูกไม่อาจดังถึงฟ้าแต่ลูกศรัทธา ในหลวงปู่โต ถึงไม่อาจดังถึงฟ้าลูกขอปลาวนา เป็นศิษย์หลวง ปู่โต